สวัสดีค่ะ ชื่อออนนี่นะคะ พันธิลาพรดอนสกุลค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ สายศิลป์คำนวณค่ะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับ 10 Fact about me นะคะ หนูชื่อออนนี่นะคะ เป็นชื่อเล่นค่ะ จะโดนทุกคนทักว่า เฮ้ย เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า เป็นลูกครึ่งเกาหลีไหม จริงๆ คือไม่เลยค่ะ <laughs> เป็นคนไทยแท้นะคะ ข้อถัดมานะคะ ก็คือหนูชอบกินต้มยำกุ้งมาก เห็นไหมไทยจริง หนูเป็นคนที่ชอบอาหารไทยมาก รู้สึกว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีเสน่ห์ อย่างอาหารไทยโบราณแบบขนมช่อม่วง หรือว่าแบบขนมจ่ามงกุฎก็ชอบมากๆ ข้อถัดมา งานใดๆของหนูที่หนูชอบที่สุดเลยก็คือหนูชอบไปถ่ายรูป หนูชอบถ่ายรูปมาก แล้วก็ชอบถ่ายทั้งดิจิตอลแล้วก็ทั้งฟิล์มค่ะเหตุผลที่ชอบถ่ายฟิล์มเพราะว่ารู้สึกว่าภาพฟิล์มอะค่ะเป็นภาพที่เราไม่ต้องตกแต่ง เราไม่ต้องปรับมัน เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย หนูรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความ real ของภาพถ่ายจริง ๆ แล้วหนูรู้สึกว่ามันสามารถถ่ายทอดผ่านตัวตนของเราอะค่ะออกมาผ่านรูปถ่ายฟิล์มได้ ข้อถัดมานะคะ ก็คือหนูเป็นคนที่พูดมากค่ะ คือหนูชอบคุยกับเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆที่เราไม่รู้จักเนี่ยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเสน่ห์อะคือแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน เราได้เรียนรู้ข้อดีข้อเสียของทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะที่หนูทำได้ก็คือหนูสามารถพูดแบบ public speaking ได้ เพราะว่าเคยเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถควงคทาได้ แต่ถ้าอยากรู้ว่าออนนี่จะควงคทาได้แม่นแค่ไหนเนี่ยก็ติดตามออนนี่ด้วยนะคะ แล้วก็ความฝันนะคะที่แบบเราอยากทำก็คือหนูอยากเรียนนิติอะค่ะ แล้วก็แบบอยากช่วยคน อยากใช้เสียงของเราให้เกิดประโยชน์ ให้เขาได้รับสิทธิเท่าเทียมกับทุกๆคน แรงบันดาลใจที่ทำให้หนูอยากมาเข้าโครงการเด็กดีเรียลลิตี้นะคะ คือออนนี่มองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยปลุกให้เราแบบ มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จอะค่ะออนนี่เป็นคนที่ชอบคนมี passion เพราะว่าหนูก็เป็นคนมี passion เหมือนกัน หนูมองว่าคนที่มี passion อะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เขาจะสามารถทำสิ่งที่เขาชอบอะให้ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะด้านไหนอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งวิชาการอาจจะเก่งทางด้านอื่น เช่น เต้นถ่ายรูปทำอาหารทำขนมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็คือ passion แล้วคนเหล่านั้นอะก็สามารถประสบความสำเร็จใน passion ของตัวเองได้ แล้วหนูอะก็จะแสดง passion ของหนูให้กับทุกๆคน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอะสู้ไปด้วยกัน แล้วก็เราจะติดไปด้วยกันนะคะ นิสัยส่วนตัวที่แบบถ้าหนูจะเงียบอะในจังหวะที่แบบหายไปเลยหายไปเลยนะคะ จังหวะที่หายไปเช่น อาจจะแบบอยากไปอ่านหนังสือหรือว่ามีเป้าหมายอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหายไปจากสังคมหายไปจากโซเชียลเลย แต่ว่าพอเราทำตรงนั้นเสร็จแล้วประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าพอใจแล้วอะค่ะ เราก็จะกลับมาอยู่ในโซเชียลปกติ ค่ะ บ๊ายบายก็อย่าลืมติดตามอ๋ออย่าลืมฝาก IG ด้วยค่ะ onny_donsakul นะคะ onny_donsakul ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้จักออนนี่มากเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เข้าไปดูใน IG ก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ออนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ